ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองตัน โอ้สิบสองล้อไม่เกินยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองล้อไม่เกินห้าสิบอ๋อ แสดงว่าล้อเยอะใช่ไหมนับล้อเยอะใช่ไหมครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับความรู้นะครับผม ขอบคุณหลายๆสำหรับข้อมูลครับ มันกับธนัดภัยธนานั่นคือว่าละหกล้อไม่เกินสิบตันหกล้อไม่เกินสิบตันหกล้อว่าแม่นขายออกไปหรอกน้องนุ่น หกล้อไม่ใช่ขายออกหมดแล้วใช่ไหม หรือว่ายังไง คุณเมย์หัวใจกอดกอดขอบคุณมากๆนะครับคุณเมย์ มนุษย์แม่ก็จะเดินทางแล้วหกโมงสิบนาทีก็จะเดินทางนะหลังพวงมาลัยแล้วนะครับไปส่งลูกแล้วนะครับ ขับรถดี <coughs> ดีๆนะครับผม <coughs> โอ้โทษครับผมไอ ต้องกินน้ำอุ่นตลอดนะครับผม คุณแนนหัวใจกอดๆครับน้องนุ่นบอกว่า อะไรนี่ แค่ตัวรถ เก้ากว่าตันแล้ว เจ๊พรก็สติ๊กเกอร์น่ารักน่ารักมาทำแน่นุ่นโหน้องนุ่นบอกว่าหกล้อไม่เหลือมีแต่หัวลากโอ้สุดยอดเลยนะครับผม หกล้อไม่เหลือแล้วมีแต่หัวลากเหลือแต่หัวลากนะครับผม ขอให้เฮงๆปังๆนะครับงานมาเยอะๆนะครับเจ๊พร ใครที่ นี่ก็ใช้บริการน้องนุ่นได้นะครับน้องนุ่นพ่วงซิ่งวิ่งทั่วไทยนะครับ รับขนส่งย้าย ขนส่ง ผลผลิต ทั่วประเทศนะครับทั่วประเทศ เก่งมากๆเลยครับน้องนุ่นเก่งมากๆเลยนะครับยอมรับนะครับยอมรับว่าเก่ง น้องนุ่นว่ามาเปิดร้านตู้ อยู่สมุทรปราการอ๋อ บอกว่าตู้ว่างมาครับ ไทยบ้านเลี้ยงเป็ดหัวใจกอดๆมานะครับผมขอบคุณหลายๆไทยบ้านเลี้ยงเป็ดขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆ ไทยบ้านเลี้ยงเป็ดเห็นกี่ดวงตาพี่ยูไม่ดันเลยนะพี่ยูนะ ตอนนี้ผมเห็นหนึ่งดวงตาไทยบ้านเลี้ยงเป็ดเห็นกี่ดวงตาครับผม อ๋อวิ่งของท่าเรือใช่ไหมครับผม ขอบคุณมากๆสำหรับความรู้นะครับผมไม่มีความรู้ด้านนี้นะครับไม่มีความรู้ด้านนี้ ส่วนมากผมก็จะทำงานโรงงานนะครับผม ถ้าบริหารจัดการภายในโรงงานนี้ก็พอรู้เรื่องเข้าใจนะครับ แต่ถ้าเรื่องรถนี่จะไม่เท่าไหร่นะครับผม หนึ่งดวงหนึ่งดวงมันทำไมเป็นอย่างนี้อะ <laughs> ระบบเป็นยังไง เอ ไอ เอ ไอ เอ ไอ ใจร้ายมากเลยวันนี้ คุณเนียนหัวใจกดก่อนมานะครับผม ขอบคุณหลายๆครับผม พอดีใกล้ใต้น้ำกินแล้ววันนี้แต่ว่าไม่มีคาเลยว่ะขึ้นห้าดวงตาแล้วครับผมเห็นห้าดวงตาแล้วสามดวงตาแล้ว ไม่รู้ว่าระบบเป็นยังไงนะครับไม่เข้าใจเหมือนกัน ระบบไม่ดันมั้งนี่ยังไง ไปเที่ยวป่าบอกคุณแน่นมืออื่นน่ะ พรุ่งนี้ไปเดินป่าไหมครับ คุณแนนไปเดินป่าก็ ปัตตานีลูกปืนลงอีกแล้วจะไปบอกถึงมันอย่าไปบอกถึงมันลูกปืนนั่นนะ อย่าไปพูดถึงอย่าไปพูดถึง อย่าไปพูดถึงครับ ถือว่าเขาไปหางานกับพ่อเดาคิดว่าเราไปหางานนะครับผมไปทำงานนะครับ สู้ๆเป็นกำลังใจให้นะครับเป็นระมัดระวังเอานะครับผม ทำไงได้เป็นงานของเรานะครับผม คุณแน่นก็จะไป เลาะป่ากันฝนมาตกกันที่น้ำใสหรือมั้งคุณแน่นแถวนั้น ฝนไม่ตกคงน้ำคงใสแล้วนะ ลำน้ำเซินลำน้ำเซิน หนีกันแทบบ่ท่านเมื่อคืน ระวังตัวเอาครับคุณน้องนุ่นระวังตัวเอาครับ ถ้าบ่ช่วยดีก็บ่ถึงขาดดิ ถ้าไม่ช่วยจริงๆเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณน้องนุ่นนะครับผมขอบคุณมากๆที่มาเป็นกำลังใจ นะครับผม ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะครับผม